ว่าไอ้ตกใจ
มาอีกแล้ว
No, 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 อายไหม เฮ้ยเธอดูรูนั้นดิ
เขาเห็นแล้ว
โอ้ พระเจ้า เกี่ยวมันไม่มันจะดี ของหมดโอ้โชคดีจังเลย
โอ้ ขอบคุณพี่เบิร์ดขอลิฟต์คืนด้วยค่ะ น้อย มาทาแป้งให้แฟนหน่อย ไม่แฟน
ได้เราบอกให้
คืนนี้ไม่ต้องอาบน้ำนะ
โอเคครับเราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมที่จะออกไปแล้วพร้อมที่จะลุยกับทริปนี้นะครับผม ไปดูของที่ผมเตรียมไว้ก่อน โอเคครับตอนนี้เรามาแวะ กินข้าวขาหมูบางหว้านะครับผม จิบกาแฟ รอไปต่อ แล้วเจอนะครับ เที่ยวตลาดหลวงเปาะนะฮะ ดูบรรยากาศสวยมาก บรรยากาศสวยมาก เป็นไทยมากเลยฮะ เหมือนอยู่ในยุคสุโขทัยอ่ะ ก็เจ๋งอ่ะ โคตรร่มเย็นนะฮะ ถ่ายขนมถ่ายอะไร
อุ้ยว่าขนมอ่ะ
ชิมได้นะคะบ้าบิ่นย่างค่ะ
อุ้ยบ้าบินแบบ ไซส์ใหญ่มาก
อะไร
ไซส์ใหญ่เท่าใหญ่กว่ามืออะ
คืออะไร
ขนมบ้าบิน นี่
ไม่กิน
ลองชิมได้นะคะ
ไอเพิ่งเคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
อร่อยค่ะ
ติ๊บใช่ไหม อะไรอะ
มันคืออะไร
ขนมบ้าบิน
นั่นแหละมันคืออะไร
ถามพี่เขาสิทำ
ใส่มะพร้าวอ่อนอย่างเงี้ยค่ะข้าวเหนียว
แต่คล้
อร่อย
ขนมบ้าบิ่นค่ะ
ายคล้ายๆขนมจากปะ
อ๋อ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนเอาหนึ่งนะคะทานนี้นะคะ
ครับผม ครับ
ขายไงคะ ชิ้นละ20 บาทค่ะ เอาชิ้นหนึ่ง ค่ะ
มันคล้าย
ต้องคืนไหมฮะ
ไม่คืนค่ะ กะลาไม่ต้องคืน
มันคล้ายๆขนมจากเหมือนกันเนาะ มันแตกต่างที่เรากับที่เรากินที่ตลาดอะ
อันนี้ไอชิมไหมจ๊ะ ใช่ค่ะชิมได้เลยค่ะ
อืมอร่อยว่ะ
เสียงดนตรีก็เป็นสาเหตุ
หยิบได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ไม้จิ้มด้านนี้นะคะ
ครับ
เท่าไหร่เนี่ย
20 บาท
ขอบคุณค่ะ
20 บาทค่ะ ชิมก่อนได้นะคะ
อร่อย
หอมมะพร้าวมาก
ใช่หอมมาก
ใช่ไหม ได้สิ
เอาชิม
อธิบายบ้าง
ร้อนปะ อร่อย อร่อยอร่อย
อืม
อืม แล้วข้าวยำอ่ะ ข้าวกินหมูจ้า เว้ยอันนี้อร่อยว่ะเนี่ยโอ้ แล้วทำไมเขาได้คนละจานคนละจานไปมั่งสิวะ
ฮะ หอมมะพร้าวอ่ะ
อร่อย
ชอบบรรยากาศว่ะ นี่เอาเปลมาผูกนอนมาก บรรยากาศสวยมาก นี่ได้แล้วครับผมของกิน คืออะไร
เขาถ่ายรูปอยู่
ห่อหมกฮวกวะเนี่ย ข้าวเหนียวหมูปิ้งแม่หมูทอด กินกับบรรยากาศกับ ลูกระนาด <laughs> ลูกระนาดนะไม่ใช่ระนาด โอ้ น่ารักมาก กินจบไปแล้ว อร่อย หมูเค็มบริกินกับข้าวเหนียวอะ หมูปิ้งสไตล์ห่อหมกฮวก โอเคครับจะกินข้าวก่อน แล้วเนี่ยหมูปิ้งจบไปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระต่อ กินอีกทีได้รอบเย็นเลยนะฮะ ต้องอัดไว้ก่อน อร่อยละ มาละ
อร่อยปะ
อร่อยมาก
อิ่มปะ
ไม่รู้ เดี๋ยวดูอ่ะ โอเคครับขอตัวกินก่อน บ๊ายบาย สวยมาก สุดยอด แจ๋ว ขนมบ้าบิ่นสุดหวานโคตรหวานอ่ะ หวานหอม
ฝั่งนี้
โดนหัวก้อยเลย
นะคะ ไม่ใช่ ให้เขาเลือกกันเองว่าใครจะเล่นก่อนเล่นหลัง อะไรตกลงกันเลยค่ะ ใครจะเล่นก่อนเล่นหลังคะเล่นก่อนเล่น เสียงนกหวีดไม่มีลืมนะคะ เตรียมตัว เริ่มค่ะเริ่มเริ่มเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้พลังช้างสาร
อันนี้แตกอ่ะ เปลี่ยนอันนี้แตก
โอ้โหเปลี่ยนใหม่แตกเหรอฮะ โอ้พอก่อนพอก่อน โอ้นกหวีดดังมากนะคะเอาเร็วเร็ว
อย่าโดนแก้วอย่าโดนแก้ว
เฮ้ยโอ้ยจับขึ้นมาเออ เอาขึ้นมา
เอาดนตรีหน่อย
เฮ้ย
0 1 0เดี๋ยว ยืนเป่ามันธรรมดาไปวิ่งมาแล้วเป่าแล้วก็ปล่อย เอาเร็วพี่ ไม่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ได้ทำอะไรไป ไม่พอ ครับพร้อมนะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้พิมพ์พี่พรายนะคะ จะมาเสนอเอาไม่ใช่เหรอ อ้าวเป่าเร็วเร็ว
2 ออกออกออกอันนี้ออกเอา
อ่ะฟาวเริ่มใหม่
เริ่มใหม่ครับ
ฟาวเริ่มใหม่
มาครับมาครับกติกาเริ่มครับ
ไม่เอาเศษอาหารนะ
อย่าซ้ำ
ฟันปลอมก็ไม่เอานะฟันปลอม
โอ้ย ทำไมมันยากจังวะ
ตัดสินครับ ได้เพราะลงมุมมาดีมุมมาดีถือว่าได้ครับชนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่พลนะ
เอามาทำไมอ่ะเป็นกรรมการเอามาทำไมอ่ะ
พี่พลอย่ารีบกดดิพี่พลอย่ารีบกดอ่ะเดี๋ยวนะ1 2 3ปุ๊บเขาจะปล่อยแล้วพี่พลกดนะหนึ่งอ่ะทดสอบก่อนครั้งแรกครั้งแรกไม่เป็นไรนะ
ทดสอบแล้วไม่ทดสอบ
เอาไม่ทดสอบเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงแล้วนะโอเค1 2 3ไป ว้าว
โดนแป้ง โดนแป้ง
โอ้ยกูเนี่ยสะใจที่สุดเลย เมื่อกี้กูโดนไปดอกนึงโหลดเกมอะไรกูโดนไปดอกนึงโหลดเกม
แป้งอยู่นี่เนี่ย
เอา
อยู่นี่อยู่นี่
ขอบคุณค่ะพี่พล
อะไร
ขอบคุณค่ะพี่พลโทษนะคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ เจ๊บอกแล้วอย่าเพิ่งเจ๊บอกแล้วนะว่าสละสิทธิ์ได้
เกือบโดนแล้วโอ้ยเกือบโดนแล้วเมื่อกี้เกือบโดนแล้วเมื่อกี้เกือบโดนแล้ว
เอ้าคนเดียวมันไม่มันจะดี ของหมดโอ้โหโชคดีจังเลย
โอ้โหขอบคุณพี่เบิร์ดขอลิฟต์คืนด้วยค่ะน้อย มาทาแป้งให้แฟนหน่อย
ไม่
แฟนขับรถ
ยังไม่เอายังไม่เอา
ไปนั่งได้แล้วมันจบแล้ว
ไม่มีเมียใหม่ไม่เอาพี่เดี๋ยวเป้าใหม่
เป้าไม่เป้าไม่เป้าไม่
แม่สาวน้อย อ้วน
เจ๊ไม่มีใครได้หรอกบอกให้
โอ้ คืนนี้ไม่ต้องอาบน้ำนะคืนนี้ไม่ต้องอาบน้ำนอนอย่างนี้เลยทาแป้งแล้ว ไม่อย่าเพิ่งเราอะ
ผมไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
มันมีลิฟต์อยู่ในกระเป๋าเว้ย save ไว้
ผมเล่นเกมหน้าเดี๋ยวผมเล่นเกมหน้า
แม่งมีลิฟต์ส่วนตัวเลยถามเจมีเกมสุดท้ายแล้วโอ๊ต
มันอยากส่งแต่พ่อหยิกเลยไง หยิกแบบหยิกอะ นึกออกปะ นึกออก
ชื่อแวนโก๊
เหมือนหลานชายเลยที่มันนอนอยู่ในห้องตอนนี้มันปวด
โอ้สุดยอดครับ
นี่เดี๋ยวเขาชาร์จกูมึงปิด
จังใดก็บ่รู้เดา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  อายไหม
มาอีกแล้วเนี่ย